ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตอน หลวงปู่ดู่ธาตุกายสิทธิ์ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ คือหนึ่งในพระเถราจารย์ผู้มีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสยิ่งแห่งกรุงเก่า ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมอย่างสูงส่ง มีแนวทางการปฏิบัติกรรมฐานอันเป็นเอกลักษณ์ และเป็นต้นกำเนิดของคาถามหาจักรพรรดิ ที่เหล่าลูกศิษย์ใช้สวดภาวนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและแผ่เมตตาไปทั่วสามแดนในโลกธาตุ ชาติกำเนิดและปฐมวัย หลวงปู่ดู่มีนามเดิมว่าดูเดชดี ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่สิบพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ณ บ้านข้าวเม่า ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสามคนของนายพุทธและนางผู้เดชดี เรื่องราวในวัยทารกของท่านมีเหตุการณ์อันเป็นที่น่าอัศจรรย์ เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นทารกนอนอยู่ในเปลผ้า บิดามารดาของท่านได้ออกไปทำนาตามปกติปล่อยท่านไว้กับพี่สาว ท่านใดนั้น ได้เกิดเหตุไม่คาดฝัน มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งมาชนเปลที่ท่านนอนอยู่จนคว่ำตกลงไปในน้ำข้างใต้ถุนบ้าน พี่สาวของท่านตกใจมากทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ร้องไห้แล้วก็วิ่งไปตามบิดามารดาที่ทุ่งนา เมื่อทุกคนกลับมาถึงบ้านด้วยใจคอไม่ดี ก็พบว่าท่านลอยอยู่ในน้ำในลักษณะเหมือนกับมีคนอุ้มอยู่ไม่จมลงไป สร้างความประหลาดใจและดีใจให้กับทุกคนเป็นอย่างยิ่ง จากเหตุการณ์นี้เอง มารดาของท่านจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากลูกชายรอดชีวิต จะขอยกให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาต่อไป เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านได้ทำตามคำมั่นสัญญาที่มารดาเคยให้ไว้ โดยเข้าพิธีอุปสมบทณวัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของท่าน โดยมีหลวงพ่อกลั่น ธรรมโชติ วัดพระยาติการามเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อแด่ เจ้าอาวาสวัดสแกในขณะนั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อฉาย วัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาทางธรรมว่าพรหมปัญโย ซึ่งมีความหมายว่าผู้มีปัญญาดุจพรหม หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยและมุ่งมั่นในการปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด ท่านได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์หลายท่าน ที่สำคัญคือการไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อกลั่น ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในด้านวิทยาคมและพลังจิตที่แก่กล้า และยังได้ศึกษาเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเภาศิษย์เอกของหลวงพ่อกลั่นอีกด้วย หลวงปู่ดู่เป็นพระที่รักสันโดษ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายสมถะ กุฏิของท่านเป็นเพียงกุฏิไม้เล็กๆเก่าๆ ท่านไม่เคยปรารถนาในลาภยศสรรเสริญหรือวัตถุใดๆ สิ่งเดียวที่ท่านมุ่งมั่นคือการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นและเมตตาสั่งสอนธรรมะแก่ญาติโยมที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ แนวทางการปฏิบัติและมรดกธรรม เอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดในแนวทางการสอนของหลวงปู่ดู่คือการนำพระเครื่องมาเป็นอุบายในการปฏิบัติธรรม ท่านสอนเสมอว่า พระเครื่องไม่ใช่เป็นเพียงวัตถุมงคลสำหรับคุ้มครองป้องกันภัย แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ท่านจะสอนให้ลูกศิษย์กำพระเครื่องเอาไว้ในมือขณะภาวนา เพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ทำให้จิตรวมเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น และมรดกธรรมที่ล้ำค่าที่สุดที่ท่านมอบไว้ให้แก่โลกคือคาถามหาจักรพรรดิ ซึ่งเป็นบทสวดที่หลวงปู่ได้รับแรงบันดาลใจจากการน้อมระลึกถึงคุณของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และบารมีรวมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บทสวดนี้มีอานุภาพครอบคลุมจักรวาล ใช้ในการแผ่เมตตาปรับภพภูมิให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และยังเป็นการสร้างบุญบารมีให้แก่ผู้สวดภาวนาเองด้วย ท่านเน้นย้ำเสมอว่า สวดแล้วต้องแผ่ คือเมื่อสวดเสร็จให้น้อมจิตแผ่บุญกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ได้ละสังขารอย่างสงบณกุฏิของท่านที่วัดสแก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี แปด เดือน แม้สังขารของท่านจะดับสูญไป แต่คุณงามความดีคำสอนและบารมีธรรมของท่านยังคงปรากฏอยู่ และเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ศิษยานุศิษย์มาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวอภินิหารที่เกิดจากบารมีของหลวงปู่ดูและพุทธคุณในวัตถุมงคลของท่านนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่เคารพศรัทธา เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันถึงพลังจิตและเมตตาบารมีอันสูงส่งของท่าน เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เล่าสืบต่อกันมา หนึ่ง อภินิหารรู้จิตใจผู้อื่น หลวงปู่ดู่มีชื่อเสียงในเรื่องของเจโตปริยญาณ หรือการหยั่งรู้จิตใจของผู้อื่น มีลูกศิษย์หลายคนเคยคิดลองดีหรือว่าตั้งคำถามในใจเมื่อไปกราบท่าน และก็มักจะได้รับคำตอบจากหลวงปู่ โดยที่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากถาม เรื่องของนายทหารอากาศ มีนายทหารอากาศท่านหนึ่งได้พระผงของหลวงปู่มา แต่ในใจยังไม่เชื่อมั่นเต็มร้อย คิดว่าพระปูนแบบนี้จะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ วันหนึ่งจึงเดินทางไปกราบหลวงปู่ที่วัดสแก เมื่อไปถึงแล้วก้มลงกราบ หลวงปู่ได้ทักขึ้นมาก่อนว่า พระปูนน่ะ เขาเอาไว้คุ้มครองเองนะเว้ย ไม่ได้เอาไปรบกับใคร ทำเอานายทหารท่านนั้นถึงกับตกตะลึง และหมดสิ้นความสงสัยในใจทันที รีบกราบขอขมาหลวงปู่เป็นการใหญ่ สอง พุทธคุณพระเครื่อง แคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องราวของผู้ที่ห้อยพระของหลวงปู่แล้วรอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงมีอยู่มากมาย จนเป็นที่กล่าวขานกันว่า พระหลวงปู่ดู่แขวนแล้วไม่ตายโหง รอดตายจากอุบัติเหตุรถบัส ลูกศิษย์คนหนึ่งต้องเดินทางโดยรถบัสโดยสารเป็นประจำ วันหนึ่งเขารู้สึกใจคอไม่ดีอย่างประหลาด ก่อนขึ้นรถจึงนำพระพรหมสีหน้าของหลวงปู่ขึ้นมาอธิษฐานขอให้เดินทางปลอดภัย ปรากฏว่าระหว่างทาง รถบัสคันดังกล่าวได้ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก แต่ตัวเขากลับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แค่รอยฟกช้ำถลอกเท่านั้น ในคอของเขามีเพียงพระของหลวงปู่ดู่องค์เดียว ประสบการณ์จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทหารและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหลายนาย พกพระเครื่องของหลวงปู่ดู่ติดตัว และมีประสบการณ์รอดชีวิตจากเหตุการณ์ลอบวางระเบิด หรือการซุ่มยิงอย่างปาฏิหาริย์หลายครั้งหลายครา บางคนเล่าว่า ในขณะที่เกิดเหตุการณ์คับขัน ได้กำพระของท่าน และภาวนาคาถามหาจักรพรรดิ ทำให้รู้สึกเหมือนมีเกราะบางอย่างมาคุ้มครองให้รอดพ้นจากอันตรายมาได้ สาม อภินิหาร กำพระแล้วเห็นท่าน ลูกศิษย์ที่ปฏิบัติกรรมฐานตามแนวทางของหลวงปู่ มักจะมีประสบการณ์ทางจิตที่น่าอัศจรรย์ หลายคนเล่าว่า เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าเป็นอันตรายถึงชีวิต เมื่อกำพระของท่านเอาไว้ในมือแล้วตั้งจิตภาวนา จะปรากฏเห็นภาพนิมิตของหลวงปู่ดูมาให้กำลังใจหรือชี้นำทางรอด เรื่องเล่าจากต่างแดน ลูกศิษย์คนหนึ่งไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงในที่พัก คนงานต่างวิ่งหนีตายกันโอลหม่าน เขาหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าควันไฟหนาทึบ ด้วยความตกใจสุดขีด เขานึกถึงหลวงปู่ดูและกำพระที่ห้อยคอไว้แน่น พร้อมกับภาวนาขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้น เขาก็เห็นภาพหลวงปู่ปรากฏขึ้นในมโนจิต ชี้ไปในทิศทางหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจวิ่งไปตามทางนั้น และพบกับทางออกได้อย่างปลอดภัย สี่ อานุภาพแห่งคาถามหาจักรพรรดิ พลังของคาถามหาจักรพรรดิที่หลวงปู่มอบไว้ให้นั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การป้องกันภัย แต่ยังครอบคลุมไปถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น และการช่วยเหลือเหล่าวิญญาณอีกด้วย ค้าขายดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งทำกิจการค้าขาย แต่ประสบปัญหาซบเซาอย่างหนัก เขาจึงเริ่มสวดภาวนาคาถามหาจักรพรรดิตามที่หลวงปู่สอนทุกวัน พร้อมกับแผ่เมตตาไปให้กับเจ้าที่เจ้าทาง และสรรพสัตว์บริเวณร้านของเขา ไม่นานนัก กิจการของเขาก็เริ่มดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย จนสามารถพลิกฟื้นธุรกิจกลับบ้านได้ แผ่บุญให้วิญญาณ มีเรื่องเล่าว่าลูกศิษย์คนหนึ่งพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วนอนไม่หลับ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ทำให้เขาหวาดกลัว เขาจึงได้นั่งสมาธิสวดคาถามหาจักรพรรดิและอุทิศบุญไปให้แก่ดวงวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนั้น คืนนั้นเขาก็สามารถนอนหลับได้อย่างสนิท และในฝันก็มีคนมาขอบคุณที่ได้แผ่บุญไปให้กับพวกเขา บทสรุป เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติและก็เกียรติคุณของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านไม่เพียงแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิทยาคมแก่กล้า แต่ท่านคือพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้มีหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาต่อศิษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณ มรดกธรรมที่ท่านทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคาถามหาจักรพรรดิและอุบายในการกำพระธรรมกรรมฐาน ได้กลายเป็นแนวทางปฏิบัติที่ช่วยยกระดับจิตใจของผู้คนนับแสนนับล้าน ให้เข้าถึงความสงบและคุณแห่งพระรัตนตรัยได้อย่างง่ายดาย บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่ จะยังคงสถิตอยู่คู่แผ่นดินไทย และอยู่ในหัวใจของศิษยานุศิษย์ตลอดไป ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ